เดือน 12 หรือจำง่ายๆว่าตั้งแต่วันตักบาตรเทโว จนถึงวันลอยกระทง เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่า เทศกาลกฐิน เมื่อพูดถึงกฐิน คนส่วนใหญ่คงคุ้นเคยกับซองทำบุญที่ได้รับในช่วงนี้ แต่เรื่องราวเกี่ยวกับกฐินว่ามีตำนานความหมายอย่างไร เชื่อว่ารู้กันไม่มากนัก ดังนั้นวันนี้จะได้นำเสนอเรื่องราวประวัติความเป็นมา ของเทศกาลบุญกฐินให้ทุกท่านได้รับฟัง ประวัติความเป็นมาของกฐินทานนั้น มีตำนานเล่าว่าในครั้งสมัยพุทธกาล ครั้งหนึ่ง ภิกษุชาวเมืองปาฐา ประมาณ 30 รูป ได้ถือธุดงควัตรอย่างยิ่งยวด มีความประสงค์ที่จะเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธองค์ท่านขณะนั้นประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถี จึงพากันเดินทางรอนแรมไป อยู่หลายวันหลายคืน จนกระทั่งเดินทางไปถึงเมืองสาเกต ซึ่งมีระยะทางห่างจากที่พระพุทธองค์ท่านประทับอยู่อีกเพียง 6 โยชน์ ทำให้ภิกษุเหล่านั้นต้องหยุดพำนักจำพรรษา ปรากฏว่าเวลานั้นเป็นเวลาของการเข้าพรรษาพอดี จึงทำให้ภิกษุเหล่านั้นจะเดินทางต่อไปไม่ได้ จำต้องจำพรรษาอยู่ที่เมืองสาเกต ตามพระวินัยบัญญัติ ด้วยความที่ภิกษุจำนวนทั้ง 30 รูปนั้น มีความต้องการที่จะอยากเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยเร็ว ครั้นออกพรรษา หลังจากภาวนาแล้วก็รีบเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทันที ระหว่างทางเกิดฝนตกหนัก หนทางเป็นโคลนตม ต้องคลุกลุยไปจนถึงกรุงสาวัตถี ได้รับความลำบากมากมาย ครั้นได้เฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงมีปฏิสันถารถึงเรื่องจำพรรษา และการเดินทางของภิกษุเหล่านั้น พระภิกษุเหล่านั้นก็ได้ทูลถึงความตั้งใจที่จะมาเฝ้า และความลำบากยากแค้นในการจาริกเดินทางรอนแรมมาให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงทราบความลำบากของภิกษุเหล่านั้น จึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุทำพิธีกรานกฐิน ในระยะเวลาภายหลังจากออกพรรษาไปแล้ว 1 เดือน ภิกษุที่ได้ทำพิธีกรานกฐินแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์ คือความยกเว้นความผิดทางวินัยห้าประการ อานิสงส์เหล่านั้นคือ 1. เข้าบ้านโดยไม่ต้องลาภิกษุด้วยกัน 2. เดินทางโดยไม่ต้องเอาไตรจีวรไปครบ 3. ฉันภัตตาหารโดยล้อมวงกันได้ 4. เก็บอาหารที่ยังไม่ต้องการใช้ไว้ได้ 5. ลาภที่เกิดขึ้นให้เป็นของภิกษุผู้จำพรรษาในวัดนั้น ซึ่งได้กรานกฐินแล้ว ตามหลักวินัย ภิกษุจะเข้าบ้านต้องบอกลากัน จะเดินทางต้องเอาไตรจีวรไปให้ครบชุด เวลาฉันภัตตาหารต้องนั่งเรียงกัน จะล้อมวงกันไม่ได้ ภัตตาหารที่เหลือใช้สามารถเก็บไว้ได้เพียง 10 วัน ลาภที่เกิดขึ้น ต้องให้แก่ภิกษุผู้มีอาวุโส คือที่บวชนานที่สุด ข้อบังคับเหล่านี้ย่อมเป็นความยากลำบากแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นอันมาก เช่นการเข้าบ้านต้องบอกลากันเสมอไปนั้น ถ้าเผอิญอยู่คนเดียวไม่มีใครจะรับลา ก็เข้าบ้านไม่ได้ การเดินทางต้องเอาไตรจีวรไปให้ครบ หมายความว่าต้องเอาผ้านุ่งห่มไปให้ครบชุด คือสบง ผ้านุ่ง จีวร ผ้าห่ม สังฆาฏิ ผ้าคลุม ในสมัยก่อน ภิกษุไม่มีโอกาสได้ผ้าบางเนื้อละเอียดอย่างสมัยนี้เสมอไป ถ้าไปได้ผ้าเปลือกไม้หรือผ้าอะไรชนิดหนา การที่จะนำเอาไปด้วยนั้นไม่เป็นการง่าย ภิกษุ 30 รูปที่เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ได้รับความลำบากในเรื่องนี้มาแล้ว การห้ามฉันภัตตาหารล้อมวง และบังคับให้นั่งเรียงกันฉันอาหารนั้น ถ้ามีอาหารน้อยก็ทำความลำบาก เราทราบอยู่แล้วว่าการรับประทานอาหารแยกกัน ย่อมปลีกอาหารมากกว่าการรับประทานรวมกัน เรื่องนี้ภิกษุ 30 รูปที่เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็คงได้รับประสบความลำบากเรื่องนี้มาในระหว่างทางเหมือนกัน เรื่องจีวรที่ไม่ต้องการใช้นั้น ในชั้นเดิมเป็นความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า ที่จะไม่ให้พระภิกษุเก็บสะสมทรัพย์สมบัติ ถ้ามีอะไรเหลือใช้ จะเก็บไว้ไม่ได้ ต้องให้คนอื่นเสีย โดยเฉพาะเรื่องจีวรนี้ มีบัญญัติว่า ถ้ามีจีวรเหลือใช้ เก็บไว้ได้เพียง 10 วัน หลังจากพ้น 10 วันไปแล้ว มาแรงแห่งปี 2023 และถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ เพราะคือไทย แล้ว ต้องสละจีวรผืนนั้นให้ภิกษุรูปอื่นไป ถ้าจะไม่สละต้องทำพิธีสองอย่าง อย่างหนึ่งเรียกว่าวิกัป แล้วต้องสละจีวรผืนนั้นให้ภิกษุรูปอื่นไป ถ้าจะไม่สละต้องทำพิธีสองอย่าง อย่างหนึ่งเรียกว่าวิกัป คือไปทำความตกลงกับภิกษุอีกรูปหนึ่งให้เป็นเจ้าของจีวรด้วยกัน แล้วมอบให้ตนเก็บไว้ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอธิษฐาน คือถ้าจีวรที่เหลือใช้นั้นใหม่กว่าของที่ใช้อยู่ ก็เอามาใช้เสีย แล้วสละของเก่าให้ภิกษุรูปอื่นไป การห้ามกวดขันไม่ให้เก็บผ้าจีวรไว้เกินความต้องการเช่นนี้ ในบางครั้งก็เกิดความลำบากเช่น ถูกขโมยลักจีวร ซึ่งเคยถูกกันมามากในครั้งพุทธกาล หรือมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้จีวรนั้นใช้ไม่ได้ ก็ไม่มีสำรองเสียเลย ในเรื่องลาภที่เกิดขึ้นในวัดนั้น มีข้อบังคับกวดขันว่า ให้ได้แก่ภิกษุผู้มีพรรษายุกาลมากที่สุด คือที่บวชก่อนคนอื่น ในเรื่องนี้ให้ความเดือดร้อนหลายครั้ง เช่นภิกษุอยู่ในวัดเดียวกัน อดอยากมาด้วยกัน มีผู้เอาของมาถวาย และในวันที่มีผู้เอาของมาถวายนั้น เผอิญมีภิกษุจรมาพักอยู่ในวัดนั้นด้วย และภิกษุผู้นั้นมีพรรษายุกาลมากกว่าภิกษุที่อยู่ในวัด ลาภนั้นก็ต้องตกเป็นของภิกษุที่จรมา ส่วนภิกษุที่อยู่ในวัดก็ไม่มีส่วนได้ ความขัดข้องลำบากเกิดจากทางวินัยอย่างนี้ พระพุทธเจ้าได้ทรงเห็นมานานแล้ว แต่วินัยของพระพุทธเจ้าไม่เหมือนกฎหมาย คือกฎหมายที่บัญญัติไว้แล้ว ถ้ารู้สึกว่าไม่ดีก็ประกาศเลิกใช้ และบัญญัติขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเป็นพระวินัยที่พระพุทธองค์เคยทรงบัญญัติเอาไว้นั้น จะเลิกใช้ไม่ได้ ได้แต่งดชั่วคราว หรือมีข้อยกเว้นพิเศษให้ เมื่อได้ทรงเห็นความลำบากของภิกษุที่มาเฝ้า ทรงเห็นชัดว่าควรให้ความยกเว้นในเรื่องหอบหิ้วเอาไตรจีวรมา และทรงยกเว้นในข้อนี้ ก็เลยทรงประทานข้อยกเว้นอื่นๆ ที่ทรงดำริมาแล้วแต่ก่อนด้วย จึงเกิดมีข้อยกเว้นขึ้นห้าข้อตามที่กล่าวมาข้างต้น คำว่ากฐิน แปลว่าไม้สะดึง คือกรอบไม้ชนิดหนึ่งสำหรับขึงผ้าให้ตึง สะดวกแก่การเย็บ ในสมัยโบราณ เย็บผ้าต้องเอาไม้สะดึงมาขึงผ้าให้ตึงเสียก่อน แล้วจึงเย็บ เพราะช่างยังไม่มีความชำนาญเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ และเครื่องมือในการเย็บก็ยังไม่เพียงพอ เหมือนจักรเย็บผ้าในปัจจุบัน การทำจีวรในสมัยโบราณ จะเป็นผ้ากฐิน หรือแม้แต่จีวรอันมิใช่ผ้ากฐิน ถ้าภิกษุทำเอง ก็จัดเป็นงานเอิกเกริกทีเดียว เช่น ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่า การเย็บจีวรนั้น พระเถรานุเถระต่างมาช่วยกัน เป็นต้นว่าพระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ แม้สมเด็จพระบรมศาสดาก็เสด็จลงมาช่วย ภิกษุสามเณรอื่นๆ ก็ช่วยกันขวนขวายในการเย็บจีวร อุบาสกอุบาสิกาก็จัดหาน้ำดื่มเป็นต้น มาถวายพระภิกษุสงฆ์ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน โดยในนี้การเย็บจีวรแม้โดยธรรมดา ก็เป็นการต้องช่วยกันทำหลายผู้หลายองค์ ไม่เหมือนในปัจจุบัน ซึ่งมีจีวรสำเร็จรูปพร้อมจำหน่ายแล้ว การทอดกฐิน ความหมายคือการนำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์อย่างต่ำห้ารูป แล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ทั้งนั้น เป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับกฐิน การทอดกฐินในปัจจุบันถือว่าเป็นทานพิเศษ เป็นกาลทาน คือ 1 ปีสามารถทอดกฐินได้เพียงครั้งเดียวต่อวัดเท่านั้น และวัดที่รับกฐินของทายกทายิกาแล้ว จะไม่สามารถไปรับกฐินทานของทายกทายิกาคณะอื่นได้อีก ตามอรรถกถาฎีกาต่างๆ พอกำหนดได้ว่า ชนิดของกฐินมีสองลักษณะ คือ 1. จุลกฐิน การทำจีวร พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท ทุกฝ่ายต้องช่วยกันทำให้เสร็จภายในกำหนด 1 วัน ไม่ว่าจะเป็นการทำฝ้าย ปั่น กรอ ตัด เย็บ ย้อม ทำให้เป็นขันได้ตามขนาดพระวินัย แล้วทอดถวายให้เสร็จภายในวันนั้น 2. มหากฐิน คืออาศัยปัจจัยไทยทาน บริวารเครื่องกฐินจำนวนมากไม่รีบด่วน เพื่อที่จะได้มีส่วนหนึ่งเป็นทุนบำรุงวัด คือ ทำนวกรรมบ้าง ซ่อมแซมบูรณะของเก่าบ้าง ปัจจุบันนิยมเรียกกันว่ากฐินสามัคคี อานิสงส์ที่จะเกิดสำหรับผู้ทอด โดยทั่วไปก็ยังไม่เคยพบในพระบาลีที่ระบุไว้โดยตรง แต่ว่าการทอดกฐินเป็นกาลทาน ปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียว วันหนึ่งทำได้ครั้งเดียวในปีหนึ่ง ต้องทำภายในกำหนดเวลา และผู้ทอดก็ต้องตระเตรียมจัดทำเป็นงานใหญ่ ต้องมีผู้ช่วยเหลือหลายคน จึงนิยมกันว่าเป็นพิธีบุญที่อานิสงส์แรง น่าคิดอีกทางหนึ่งว่า พิธีเช่นนี้ ได้ทั้งโภคสมบัติ เพราะเราเองบริจาคได้ทั้งบริวารสมบัติ เพราะได้บอกบุญแก่ญาติมิตรให้มาร่วมการกุศล กาลทานเช่นนี้เรียกว่าทานทางพระวินัย ซึ่งต่างจากทานทั่วไป